กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับของ Destination of Speed จุดหมายปลายทางของโลกความเร็วนะครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการ Motor Sport นะครับสุดสัปดาห์นี้จะมีการแข่งขัน เอฟ วัน โอ้โหแข่งติดติดกันเลยนะเบสนะโอ้ไม่มีหยุดพักเลย
ใช่ครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องเพราะเดี๋ยวจะพักแล้ว
ค่ะ
อ๋อนะครับจะไปกันที่ประเทศเยอรมนีสนามฮอกเกนไฮม์ซึ่งว่ากันว่านี่เป็น
ครับ
power power circuit คือสนามความเร็วสูงสนามหนึ่ง
สนามที่มีความเร็วสูงมากๆ ในอดีตเนี่ยฮอกเกนไฮม์ริงเป็นสนามที่มี
อืม
top speed สูงสุด
อืม
ครับ
ในฟอร์มูล่าวัน
โอ้ระดับสามร้อยกว่า
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็หลาย ๆ สนามก็ทำลายสถิตินั้นของเดวิดคูลทาร์ดไปแล้ว
อืมนะแต่ว่า
แล้วสนามนี้ที่น่าสนใจผมว่าเป็น
เป็นยังไงฮะ
ค่ะ
สนามเยอรมันนะ
โอ้นักแข่งเยอรมันแน่นอนรอสเบิร์ก
นิโครอสเบิร์ก
อืม
สนามบ้านของเขา
นะครับ
ถิ่นถิ่น
จะดวลกับแฮมิลตัน
แล้วก็รถ Mercedes ก็รถเยอรมัน
เยอรมันเหมือนกันแต่ว่าน้องมีนก็มีหลายคน
เยอรมัน เวทเทลเวทเทลของหนูนะคะ
ที่เชียร์อยู่
ของหนู
ของหนูไงคะ
เป็นของน้องมีนตอนไหนเนี่ย
เซบาสเตียนเวทเทลก็เป็นนักขับเยอรมัน
เออแต่อยู่เฟอร์รา
ค่ะ
แล้วก็เฟอร์รารี่ก็เริ่มที่จะแรงขึ้นมา
รี่
เพียงแต่ว่าเราเห็นว่า Mercedes เนี่ยก็แรงหนีออกไป
อ่
แต่มีโอ
อืม
า
กาสมีโอกาสเซบาสเตียนเวทเทล
อ่า
ก็มีโอกาสที่จะวัดกันได้แล้วนะเพราะ
ต้องรอติดตาม ค่ะ
ครับ
ว่าสนามนี้เฟอร์รารี่ความเร็วทางตรงก็ไม่เป็นรองนะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตข่าวสารรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของสนาม Chang International Circuit ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างไปติดตามในช่วงนี้ครับช้าง World Speed Focus ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงช้าง World Speed Focus อัปเดตข่าวสารวงการ Motor Sport เริ่มต้นกันด้วยความสำเร็จของการแข่งขันบุรีรัมย์ซูเปอร์เรส สองพันสิบหก ที่สนาม Chang International Circuit กับครั้งแรกของเมืองไทยที่รวมเอาการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสี่รายการใหญ่มาไว้ในสุดสัปดาห์เดียวกันทั้ง Lamborghini Audi อาร์ แปด Formula Master China Series และ Touring Car Series in Asia ที่ดวลความเร็วกันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสตอบรับของแฟนความเร็วและสื่อมวลชนอย่างล้นหลามนอกจากนี้ในสัปดาห์เดียวกันสนาม Chang International Circuit ยังได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านให้กับสื่อมวลชนและลูกค้าสุดพิเศษของ Lamborghini ได้มาทดลองขับสุดยอดซุปเปอร์คาร์ในฝันของใครหลายๆคน Lamborghini Huracan สองพันสิบหก บน track ความเร็วระดับโลกก่อนหน้าของการแข่งขันบุรีรัมย์ซูเปอร์เรส สองพันสิบหก อีกด้วย ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของการจัดการแข่งขัน MotoGP ในประเทศไทย นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทเปิดเผยถึงแนวคิดการจัดศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกในเมืองไทยว่าหลังจากได้เดินทางไปดูงานในการจัดศึก MotoGP ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เบื้องต้นได้มีการหารือกับฝ่ายการตลาดของ MotoGP แล้ว รวมถึงได้ประชุมร่วมกับฝ่ายกีฬาอาชีพ เพื่อหารือในหลักการและเหตุผล โดยเฉพาะแหล่งที่มาของงบประมาณ รวมไปถึงรายได้จากระบบสิทธิประโยชน์ เพื่อนำเสนอขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี คาดว่าจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือน ซึ่งหากไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจริง สนาม Chang International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ก็พร้อมที่จะร่วมจัดการแข่งขัน พร้อมเชื่อมั่นว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศไทย ส่วนความเคลื่อนไหวในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP สองพันสิบหก วาเลนติโน รอสซี่ ยอดนักบิดจอมเก๋าจากทีมโรงงานยามาฮ่าออกมาเสนอแนวคิดให้ฝ่ายจัดการแข่งขัน พิจารณาใช้วิทยุสื่อสารระหว่างทีมงานกับนักแข่ง แบบเดียวกับที่ใช้ในการแข่งขัน เอฟ วัน เพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสนามแบบสุดวิสัย โดย The Doctor มองว่าการพูดคุยทางวิทยุระหว่างการแข่งขัน น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า การที่จะต้องมาเหลือบมอง pit board ซึ่งในบางสนามถือเป็นเรื่องยากที่ต้องเหลือบตามอง อย่างไรก็ดีมาร์ค มาเกส ผู้นำคะแนนสะสมจากทีมโรงงาน Honda กลับมองว่าคงเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ หากคุณกำลังบิดทำความเร็วอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปพร้อมๆกับการพูดคุยกับทีมงาน ฉะนั้นป้าย pit board แบบเดิม น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวในศึกรถยนต์สูตรหนึ่งชิงแชมป์โลก สุดสัปดาห์นี้จะเดินทางเข้าสู่การแข่งขันสนามที่ สิบสอง ในรายการเยอรมันกลางปรีที่สนามฮอกเกนแฮมริงเซอร์กิต แทร็กความเร็วเก่าแก่ของประเทศเยอรมนี ที่ถูกบรรจุเข้าสู่ปฏิทิน เอฟ วัน อีกครั้ง หลังจากถูกยกเลิกไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแข่งแห่งนี้รองรับการจัด เอฟ วัน มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีความยาวต่อรอบ สี่จุดห้าเจ็ดสี่ กิโลเมตร ซึ่งจะดวลความเร็วกันทั้งหมด หกสิบเจ็ด รอบสนาม ซึ่งนักขับที่ยังคงขับอยู่ในปัจจุบัน และทำผลงานดีที่สุดในสนามนี้ และทำผลงานดีที่สุดในรายการนี้ ตกเป็นของเฟร์นันโด อลอนโซ อดีตแชมป์โลก สอง สมัยจากทีมแมคลาเรนฮอนด้าที่คว้าแชมป์ได้ สาม สมัย ต่อด้วยลูอิส แฮมิลตัน แชมป์โลกคนปัจจุบันจาก Mercedes จี พี ที่คว้าแชมป์ได้ สอง สมัย ส่วนแชมป์รายการนี้คนล่าสุด ได้แก่นิโค รอสเบิร์ก เพื่อนร่วมทีม Mercedes ของแฮมิลตัน ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งคาดว่าในสุดสัปดาห์นี้ จะยังคงเป็นการขับเคี่ยวของแฮมิลตันและรอสเบิร์ก โดยมีรถแข่งจากทีมเฟอร์รารี่ของคิมี่ไรโคเนนและเซบาสเตียนเวทเทลเป็นตัวสอดแทรก และทั้งหมดนี้ก็คือช้าง World Speed Focus ที่ Destination of Speed ประมวลรวมมาฝากคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้ครับ
อ่ะก็ลุ้นกันนะครับในสุดสัปดาห์นี้แฟนๆ เอฟ วัน แฟนๆเวทเทลแฟนๆรอสเบิร์กหรือว่าแฟนๆลุยส์แฮมิลตันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็ลุ้นกันได้ว่าหลังผ่านที่เยอรมนีผลการแข่งขันสถานการณ์ในตารางคะแนนจะพลิกผันหรือไม่อย่างไร
อืม
ใช่
ค่ะ
นะครับนี่คือเรื่องราวของ Destination of Speed ในวันนี้ครับช่วงสุดท้ายเวลาหมดอีกแล้วขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ด้วยเหมือนเดิมฮะน้อง
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีน
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเราวันนี้ด้วยนะคะ Yamaha Riders Club ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ
อืมนี่ผมว่าถ่ายเสร็จผมว่าจะขอรถกลับบ้านด้วย
ลืมก็ได้ลืมลืม
ลืมลืมแล้วเอากลับบ้านไปเลย
เอ อนี่มันลอเรนโซหรือลอตตี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ
เออนะวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสามคนและทีมงานลาไปก่อนกลับมาใหม่พฤหัสบดีหน้าห้าทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ